จะเป็นอย่างไรเมื่อสองนักฆ่าต้องถูกหัวหน้าตามล่าเนื่องจากว่าทำงานผิดพลาดสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องปั๊ก สตูดิโอด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง In Bruges สองพันแปด คู่นักฆ่าตะลุยมหานครเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรทำไมสองนักฆ่าถึงถูกหัวหน้าตามล่าและบทสรุปในหนังเรื่องนี้มันจะจบอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่เมืองบูธประเทศเบลเยียมเมืองเก่าแก่ที่ยังคงเอกลักษณ์ของเมืองในยุคกลางไว้ได้อย่างคลาสสิกจนถึงปัจจุบันในตอนนั้นด้านเลและเคนสองคู่หูนักฆ่าก็ได้รับคำสั่งจากแฮร์รี่ที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาให้หนีมากบดานอยู่ที่เมืองบูธเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วซึ่งงานของพวกเขาทั้งคู่นั้นก็คือการเป็นนักฆ่านะครับในตอนนี้พวกเขาเดินลงมาจากรถไฟเลก็ได้บ่นออกมาว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างบ้านนอกนะครับด้านเคนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำได้แค่ปลอบใจเลว่ามันอาจจะไม่ได้แย่แบบที่คิดหรอกนะเนื่องจากว่ามันอาจจะมีอะไรดีๆรออยู่ก็ได้ในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงโรงแรมที่เป็นที่พักของพวกเขาซึ่งมันก็ทำให้ด้านเลเนี่ยต้องหัวเสียอีกครั้งนะครับเมื่อรู้ว่าแฮร์รี่หัวหน้าของพวกเขาได้จองโรงแรมไว้แค่ห้องเดียวและเป็นเตียงคู่ด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องนอนด้วยกันเป็นระยะเวลากว่าสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่ไม่เจอความน่าประทับใจอะไรเลยสักอย่างนั้นทั้งคู่ก็ออกไปนั่งเรือชมเมืองตามคำบอกของแฮร์รี่เผื่อว่าจะหายเบื่อกันบ้างซึ่งในตอนที่นั่งเรือชมเมืองนั้นด้านเคนเนี่ยก็ดูจะแฮปปี้อยู่นะครับซึ่งมันก็ต่างกับด้านเลอย่างสิ้นเชิงที่ดูจะไม่ค่อยชอบที่นี่สักเท่าไหร่นักหลังจากนั้นเคนก็ไปเที่ยวชมหอคอยของเมืองซึ่งเขาก็มองลงมาจากหอคอยอย่างมีความสุขและชอบที่นี่เป็นอย่างมากเพราะที่นี่เนี่ยมันช่างสวยงามเหมือนกับเมืองในเทพนิยายนะครับซึ่งมันก็ต่างกับด้านเลที่นั่งรอเคนอยู่ที่ม้านั่งข้างล่างเพราะเขาคิดว่าการขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงก็ต้องมองลงมาด้านล่างอยู่ดีเขาเลยเลือกที่จะไม่ขึ้นไปสักพักก็มีนักท่องเที่ยวสามคนที่ค่อนข้างจะอ้วนเข้ามาทักทายและบอกให้เลนั้นลองขึ้นไปชมหอคอยดูเพราะที่นี่คือแลนด์มาร์คที่ดีที่สุดของเมืองนี้แต่ทว่าด้านเลเนี่ยเขาก็ไม่ชอบหอคอยนี้นะครับเพราะบันไดในการขึ้นนั้นเป็นบันไดวนและทางขึ้นเนี่ยมันก็แคบมากอีกด้วยก่อนจะบูลลี่พวกนั้นไปว่าเหมือนกับโครงช้างซึ่งมันก็ทำให้กลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยไม่พอใจนะครับและได้มาไล่ตีเขาจนกระทั่งเคนลงมาและถามว่ามีเรื่องอะไรจึงทำให้พวกนั้นหยุดไล่เลนะครับและจะขึ้นไปดูหอคอยดีกว่ามีเรื่องแบบนี้แต่ทว่าด้านเคนนี่เห็นพวกนั้นจะขึ้นไปเขาก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับว่าบันไดในการขึ้นนั้นมันแคบมากแต่พวกนั้นมันก็หันกลับมาด่าและไม่สนใจคำเตือนเลยแม้แต่น้อยเลกับเคนเลยมานั่งดื่มเบียร์คุยกันว่าเมื่อไหร่แฮร์รี่จะโทรมาจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อกับชีวิตที่นี่เนื่องจากว่าตัวของเลเนี่ยไม่ชอบที่นี่มากนะครับด้านเคนเลยบอกให้เลใจเย็นก่อนเดี๋ยวแฮร์รี่ก็ติดต่อมาและไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม วันนี้ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วแฮร์รี่นั้นต้องการให้พวกเขามากบดานที่นี่หรือว่าให้มาทำงานกันแน่ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เลเนี่ยสับสนและคิดว่าแฮร์รี่ไม่น่าให้พวกเขามาทำงานหรอกมั้งเพราะพวกเขาไม่มีปืนเลยแม้แต่กระบอกเดียวเคนเลยสวนกลับไปว่าปืนหาที่ไหนก็ได้ พอตกเย็นพวกเขาก็เข้ามาในห้องเพื่อนั่งรอความหวังว่าในคืนนี้แฮร์รี่จะติดต่อมาหรือไม่แต่รอแล้วรอเล่าด้านแฮร์รี่เนี่ยก็ไม่มีท่าทีจะติดต่อกลับมานะครับด้านเลที่เบื่อกับการอยู่ห้องเป็นอย่างมากเขาเลยพยายามคะยั้นคะยอให้เคนไปเที่ยวด้านนอกด้วยกันจากนั้นเคนกับเลก็ได้ออกมาเที่ยวชมเมืองอีกครั้งในขณะที่กำลังยืนดูรูปปั้นอยู่ข้างนอก museum อยู่นั้นเลก็เหลือบไปเห็นกองถ่ายภาพยนตร์คนแคระเขาเลยวิ่งเข้าไปดูด้วยความตื่นเต้นจนได้เจอกับโคอี้สาวสวยที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมถ่ายทำภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยคนแคระชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าจิมมี่ซึ่งด้านเลเนี่ยเขาก็มองดูความสวยของเธออย่างไม่ละสายตานะครับก่อนจะเดินเข้าไปทักทายทันทีและใช้คารมในการพูดคุยเพื่อจะชวนเธอไปเดทในคืนพรุ่งนี้ด้านโคอี้ที่เห็นแบบนั้นเธอก็หัวเราะชอบใจนะครับและเดินจากไปซึ่งมันก็ทำให้เลคิดว่าเธอเนี่ยคงไม่สนใจเขาแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งเบอร์ติดต่อให้กับเลนะครับด้านเคนได้เห็นว่าเลนั้นมัวแต่จีบสาวอยู่เขาก็ได้กลับโรงแรมคนเดียวพอกลับมาถึงโรงแรมแล้วด้านแมรี่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมก็ได้เอาข้อความที่แฮร์รี่ฝากไว้มาให้กับเขาซึ่งในข้อความเนี่ยแฮร์รี่ก็บ่นนะครับว่าทำไมพวกเขาไม่อยู่โรงแรมตอนนี้เขาติดต่อไปก่อนจะย้ำว่าคืนพรุ่งนี้พวกเขาต้องอยู่ที่นั่นในตอนนี้เขาติดต่อไปไม่งั้นเจอดีแน่และจะหาว่าไม่เตือนพอเลกลับมาหลังจากเที่ยวเล่นอ่อยสาวจนเหนื่อยแล้วเขาก็ได้กลับเข้าห้องมาและเปิดไฟในขณะที่เคนนั้นกำลังหลับอยู่นะครับเคนเลยด่าไปหนึ่งดอกว่าจะเปิดไฟทำหาอะไรพร้อมบอกให้เลนั้นทำอะไรเบาหน่อยซึ่งในตอนนั้นด้านเลมันก็แปรงฟันพร้อมโม้ให้เคนฟังว่าพรุ่งนี้มันจะมีเดทกับสาวด้วยซึ่งมันก็โม้ให้ฟังด้วยความภูมิใจนะครับเช้าวันต่อมาเคนกับเลก็มานั่งจิบกาแฟที่ด้านล่างของโรงแรมก่อนที่เคนจะบอกกับเลว่าเมื่อคืนนั้นแฮร์รี่โทรมาและบ่นให้กับพวกเขาเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยไม่รับสายนะครับและในคืนนี้พวกเราก็ต้องอยู่โรงแรมด้วยเพราะแฮร์รี่จะติดต่อมาแต่ทว่าด้านเลเนี่ยเขาก็มีนัดกับแม่สาวโคอี้ในคืนนี้นะครับและเขาก็ไม่อยากผิดนัดด้วยเขาเลยยื่นข้อเสนอให้เคนอยู่ติดต่อกับแฮร์รี่นะครับซึ่งด้านเคนก็ตกลงแต่มันก็มีข้อแม้อยู่ว่าในตอนเช้าและตอนบ่ายของวันนี้ด้านเลนั้นต้องทำตามใจเขาทุกอย่างด้วยเลที่อยากไปเดทกับสาวในคืนนี้เขาก็ตกลงทำตามข้อเสนอแต่โดยดีนะครับจากนั้นเลก็มานั่งเล่นที่ม้านั่งและมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาจนเขาได้เห็นเด็กน้อยที่เดินจูงมือมากับพ่อแม่อย่างมีความสุขซึ่งมันก็ทำให้เขานึกถึงตอนที่ได้รับคำสั่งให้ไปฆ่าบาทหลวงแต่ก็ดันพลาดไปโดนเด็กคนหนึ่งที่บริสุทธิ์จนตายซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็ทำให้เลเนี่ยฝังใจและรู้สึกแย่มากนะครับเลเลยคิดว่านี่เป็นความผิดของเขาที่จะไม่มีวันลืมได้นอกจากเขาจะตายไปเพราะศักดิ์ศรีของการเป็นนักฆ่านั้นก็คือเขาจะฆ่าเฉพาะคนที่ถูกสั่งให้ฆ่าเท่านั้นด้านเคนได้เห็นเพื่อนคิดมากเขาก็คอยปลอบใจไม่ห่างนะครับแต่ถึงแม้เล่จะคิดมากเขาก็กลับมาแต่งตัวหล่อเพื่อเตรียมไปเดทกับสาวโคอี้อยู่ดีในขณะที่กำลังไปเดทกันนั้นด้านโคอี้ก็สูบบุหรี่โดยที่ไม่ได้สนใจโต๊ะด้านข้างเลยจนทำให้ลุงที่อยู่โต๊ะด้านข้างเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกับเลนะครับในขณะที่โคอี้กำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่นั้นลุงที่อยู่โต๊ะด้านข้างก็เอาแต่บ่นว่าเธอจะสูบอะไรนักหนาแต่พูดยังไม่ทันจบเลก็ซัดหน้าไปใส่ลุงคนนั้นหนึ่งหมัดจนทำให้ลุงคนนั้นลงไปนอนกองกับพื้นภรรยาของลุงที่เห็นแบบนั้นเขาก็ยกขวดเพื่อจะฟาดเลแต่เลก็หลบได้ก่อนจะถีบเธอจะลงไปนอนกองกับพื้นหลังจากที่มีเรื่องเสร็จแล้วเลก็ชวนโคอี้กลับนะครับตัดกลับไปด้านเคนที่รออยู่ในห้องตอนนั้นเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากแฮร์รี่แฮร์รี่ถามว่าเมื่อวานนั้นพวกนายไปไหนมาซึ่งด้านเคนเขาก็ได้โกหกแฮร์รี่ไปว่าพวกคนนั้นแค่ออกไปกินข้าวเย็นเท่านั้นแฮร์รี่ถามต่อว่าเลอยู่ไหม เคนจึงได้โกหกไปว่าตอนนี้เลเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่แฮร์รี่เลยสั่งให้เคนไล่เลออกไปทำธุระสักครึ่งชั่วโมงเลยทำให้เคนนั้นต้องเล่นละครโกหกบอกให้เลเนี่ยไปเที่ยวผับก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับและแกล้งเปิดปิดประตูให้สมจริงเพื่อโกหกแฮร์รี่หลังจากที่แฮร์รี่รู้ว่าเลไม่อยู่แล้วเขาก็สั่งให้เคนไปหายูริพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงเพื่อไปรับปืนกับยูริเนื่องจากว่าแฮร์รี่นั้นต้องการให้เคนไปจัดการเก็บเลซะที่ทำงานพลาดจนเผลอไปจัดการกับเด็กคนหนึ่งเข้าเคนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับอึ้งและลำบากใจมากนะครับที่ต้องมาเก็บเพื่อนรักที่ทำงานมาด้วยกันตัดกลับไปด้านเลที่ไม่รู้เรื่องอะไรและกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกับโคอี้แต่ทว่าในตอนนั้นเอริกที่เป็นแฟนสาวของเธอก็ได้เอาปืนมาจ่อหัวของเลไว้แต่ทว่าด้านเลเขาก็แย่งปืนกลับมาได้นะครับและจัดการยิงกลับไปใส่ตาของมันสุดท้ายแล้วเลก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้วโคอี้กับแฟนนั้นเป็นพวกหลอกลวงเพื่อจี้นักท่องเที่ยวนะครับด้านเลจึงเก็บปืนของเอริกไว้ตัดกลับไปด้านเคนตอนนี้เขาก็เครียดมากจากการที่ได้รับคำสั่งให้ไปเก็บเลทิ้งเขาเลยออกมาดื่มจนกระทั่งเลตามมาและบังเอิญได้เจอกับจิมมี่ที่เป็นคนแคระที่มาถ่ายหนังกำลังนัวเนียกับสาวหากินอยู่นะครับเลเลยเดินเข้าไปทักและเสนอขายแป้งให้กับจิมมี่จากนั้นพวกเขาก็ไปเล่นแป้งด้วยกันบนห้องในตอนนั้นด้านเลก็ถามเคนไปว่าแฮร์รี่เนี่ยยังไม่ติดต่อมาอีกหรอด้านเคนที่ได้ยินเขาก็อ้ำอึ้งและไม่ได้ตอบโต้อะไรเลเลยบ่นให้ฟังว่าแฮร์รี่เนี่ยไม่ได้เป็นห่วงพวกเราเลยเช้าวันต่อมาเคนก็ตื่นแต่เช้าและไปเจอกับยูริตามคำสั่งของแฮร์รี่ซึ่งด้านยูริก็ยื่นปืนให้กับเคนและแนะนำสถานที่ที่เงียบสงบในการจัดการกับเลพร้อมถามย้ำกับเคนว่าเคนจะลงมือใช่ไหมเพราะไม่อย่างนั้นแฮร์รี่เนี่ยคงผิดหวังแน่นอนซึ่งด้านเคนเขาก็รับปากนะครับว่าเขาจะลงมือทำเพราะนี่เป็นอาชีพเขาพอได้ปืนมาแล้วเขาก็รีบกลับมาที่โรงแรมทันทีและได้เจอกับแมรี่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมซึ่งด้านแมรี่ก็ได้บอกกับเคนว่าเพื่อนคุณเนี่ยดูแปลกๆนะเขาน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจก่อนจะตามเลไปที่สวนและเห็นว่าเลนั้นกำลังนั่งกลุ้มใจอยู่ที่ม้านั่งคนเดียวเขาเลยเดินเข้ามาไกลๆเพื่อหวังจะลั่นไกไปใส่หัวของเลแต่เขาก็ไม่คิดว่าตัวของเลเองนั้นก็มีปืนและกำลังจะจัดการกับตัวเองทิ้งเคนที่เห็นแบบนั้นเขาก็เปลี่ยนใจรีบไปห้ามเลไว้พร้อมถามไปว่าเลจะทำบ้าอะไรซึ่งทางด้านเลที่หันไปเห็นปืนในมือของเคนเขาเลยรู้ทันทีนะครับว่าเคนเนี่ยจะมาเก็บเขาทั้งคู่จึงได้ไปนั่งคุยปรับทุกข์กันระหว่างที่คุยกันนั้นด้านเลเนี่ยเขาก็ร้องไห้ออกมาเพราะเขาฝังใจที่ทำให้เด็กบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องตายลงไปด้านเคนได้เห็นเพื่อนทุกข์ใจเขาก็พยายามปลอบนะครับและแนะนำให้เลนั้นช่วยเด็กดีๆสักคนหนึ่งเพื่อเป็นการล้างบาปและออกจากวงการนี้ไปซะเลเลยตัดสินใจขึ้นรถไฟไปจากที่นี่แต่ก็ยังไม่ทันจะไปไหนนะครับพอเขาโดนตำรวจตามจับข้อหาที่เขาได้ไปชกหน้าลุงคนนั้นที่ร้านอาหารเขาเลยทำให้ตัวคนนั้นต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งแต่ระหว่างที่โดนจับอยู่นั้นก็ยังโชคดีนะครับที่แม่สาวโคอีเนี่ยได้เข้ามาประกันตัวเขาตัดกลับไปด้านเคนตอนนี้เขาก็โทรไปสารภาพกับแฮร์รี่ว่าตัวเขานั้นไม่ได้ลงมือฆ่าเลและตอนนี้เลก็ขึ้นรถไฟหนีไปแล้วซึ่งตัวของเขาเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลจะไปไหนแฮร์รี่ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็หัวเสียมากนะครับก่อนจะเดินทางมาที่บูธเพื่อจัดการกับเลและเคนทิ้งเมื่อแฮร์รี่มาถึงบูธเขาก็ได้มาเอาปืนจากยูริเพื่อไปจัดการเคนทันทีพอได้ปืนมาแล้วเขาก็รีบมุ่งหน้าไปหาเคนที่กำลังนั่งดื่มรอเขาอย่างใจเย็นซึ่งทางด้านแฮร์รี่เนี่ยก็นั่งลงมองหน้าเคนแล้วตอบว่าเคนไป ที่นอกจากเคนจะไม่ลงมือฆ่าเลแล้วยังไปห้ามเลไม่ให้ฆ่าตัวตายอีกด้วยเพราะถ้าเกิดเป็นเขาเขาคงฆ่าตัวตายไปตั้งแต่พลั้งมือไปฆ่าเด็กคนนั้นแล้วเคนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเบรกแฮร์รี่นะครับและบอกว่าเลยังมีความสำนึกผิดและยังมีความเป็นคนอยู่เขายังอาจจะกลับใจได้ต่างจากแฮร์รี่ที่เลวลึกไปถึงสันดานแล้วและด้วยความที่ตรงนี้มีคนพลุกพล่านเยอะเคนเลยชวนแฮร์รี่ไปคุยกันบนหอคอยดีกว่านะครับแต่ทว่าในวันนี้หอคอยเนี่ยมันก็ดันปิดนะครับแต่มันก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับแฮร์รี่เลยแม้แต่น้อยเพราะเขาได้เข้าไปจัดการคนเฝ้าหอคอยก่อนจะเดินขึ้นไปแต่ก็คุยกันได้ไม่นานตอนนั้นแฮร์รี่ก็ได้ชักปืนออกมาส่วนทางด้านเคนนั้นเขาก็ได้วางปืนลงและบอกให้แฮร์รี่เนี่ยจัดการเขาซะเพราะเขาไม่อยากสู้และด้วยความที่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอด้านแฮร์รี่ก็จัดการยิงไปใส่ขาเคนหนึ่งนัดจากนั้นหนังก็ตัดกลับไปที่เลหลังจากที่เขาได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเขาก็มานั่งคุยกับโคอี้และจิมมี่อยู่ใกล้หอคอยแห่งนี้นะครับสักพักเอริกแฟนเก่าของโคอี้ก็เห็นว่าเลนั้นอยู่ที่นี่ด้วยด้วยความแค้นที่เลทำให้มันตาบอดมันจึงรีบวิ่งไปบอกแฮร์รี่ว่าเจอเลอยู่ที่บาร์ด้านล่างเคนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็กลัวว่าแฮร์รี่เนี่ยจะไปยิงเลนะครับจึงได้เกิดการแย่งปืนขึ้นจนทำให้ปืนนั้นลั่นไกไปใส่เคนจากนั้นแฮร์รี่ก็รีบไปจัดการกับเลตามคำบอกของเอริกทันทีแต่ทว่าด้านเคนที่ยังไม่ตายเขาก็พยายามช่วยเลจนถึงที่สุดนะครับโดยการตะเกียกตะกายตัวเองก่อนจะโดดลงไปด้านล่างเพื่อเตือนให้เลรู้ด้านเลได้เห็นเคนโดดลงมาเขาก็รีบวิ่งไปดูและเสียใจมากที่เพื่อนรักเขาต้องมาตายแบบนี้ด้านแฮร์รี่เมื่อลงมาถึงก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยวิ่งหนีแตกตื่นนะครับพอมันได้ถือปืนลงมาด้วยด้านเลได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบหนีทันทีแต่ทว่าด้านแฮร์รี่มันก็ไล่ยิงเลไม่หยุดนะครับจนเลได้วิ่งมาถึงโรงแรมและได้บอกให้แมรี่นั้นรีบหนีไปจากที่นี่เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วถึงแม้แมรี่จะรับปากแต่เธอก็ไม่ทำตามที่บอกนะครับก่อนจะห้ามแฮร์รี่ไม่ให้ตามเลขึ้นไปเลที่กลัวว่าแมรี่จะโดนยิงและทำให้เด็กต้องตายอีกเขาเลยตกลงกับแฮร์รี่ว่าจะกระโดดลงที่ริมคลองพอห้องเขาติดกับหน้าต่างและให้แฮร์รี่ไปรอที่นั่นเขาเป็นคนรักษาคำพูดในจังหวะที่มีเรือแล่นผ่านมาเลก็ตัดสินใจโดดลงมานะครับแต่ในตอนที่โดดลงไปนั้นปืนเขาเนี่ยมันก็หล่นลงไปนะครับแฮร์รี่ได้เห็นเลนั่งอยู่บนเรือเขาก็ไม่รอช้าก่อนจะลั่นไกไปใส่เลทันทีแต่ทว่าด้านเลเนี่ยเขาก็ยังไม่ตายนะครับและพยายามกระเสือกกระสนวิ่งไปหาเคนด้านแฮร์รี่ที่ตามมาอย่างใจเย็นมันก็กระหน่ำยิงไปใส่อีกสามนัดแต่ทว่าเขาก็ยังพยายามตะเกียกตะกายไปหาร่างของเคนอยู่ดีนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าด้านแฮร์รี่นั้นจะยิงไปโดนคนแคระด้วยซึ่งด้านแฮร์รี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กนะครับมันเลยจัดการยิงตัวเองตายตามไปด้วยเนื่องจากว่าศักดิ์ศรีความเป็นนักฆ่าเนี่ยมันค้ำคออยู่ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดเก้า คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา pug Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ